นี่กินกับตำบักถั่วแซ่บๆค่ะพี่น้องใส่ปูนาดองนำ หมูกรอบ แม่เฮ็ดให้จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคนมื้อนี้คืออยากกินเมนูตำถั่วหมูกรอบเนาะค่ะพี่น้อง หมูกะกรอบแน่บ่กรอบแน่ นี่กินกับตำบักถั่วแซ่บๆค่ะพี่น้องใส่ปูนาดองนำ โอ้โหพุ่นนะนี่บาดนี่ มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันพี่น้อง กล่องข้าว ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ พี่น้องได้หยังกินแลงน้อมื้อนี้ หมูกรอบ แม่เฮ็ดให้จ้ะ วันนี้คุณแม่ทำให้ ตำบักถั่ว <coughs> กินกับผักอีตู่ แซ่บจ้ะ หอม หมูกรอบ กินกับอัน ข้าวปุ้นก็แซ่บนะจ๊ะ ขนมจีนน้ำยา ผักอีตู่นี่ หอม ความฉ่ำ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ตำถั่วหมูกรอบ กินกับผักอีตู่ แซ่บจ้ะ นัว ตำถั่วใส่ปูดอง มื้อนั้น ไปกินส้มตำอยู่กรุงเทพฯกับพี่ตั้มนะจ๊ะ ไอ้ตำบักหุ่งเขาใส่กะปินำ หมวยก็บ่เคยใส่ค่ะพี่น้อง เคยใส่แต่น้ำปู ใส่กะปิก็แซ่บเด้อจ้ะ หอม อร่อย เดี๋ยวสิตำกินอยู่ อยู่ครัวบุญปาก อร่อยมาก หอมนัว แรดิช กรอบๆเย็นๆจ้ะ เห็นคนมาคอมเมนต์อยู่ว่า แรดิชอยู่เมืองนอกบักหลายหนึ่ง บ่เห็นเป็นตาแซ่บซ้ำ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ คือหมวยเป็นคนกินเนาะจ้ะพี่น้อง คือมักกิน มันกรอบแล้วก็มันเย็น บ้านเฮามันก็สิ อาจจะบ่หลายส่ำเมืองนอก แต่ว่า ส่วนตัวว่ามันกรอบนะ ก็เลยเอามากิน ความชอบไม่ชอบมันก็ห้ามกันไม่ได้เนาะ บ่แม่นว่าเจ้าของบ่กินแล้วผู้อื่นเขาสิบ่กินเนาะจ้ะพี่น้อง มันไม่ใช่นะ อันนี้หมวยซื้อถุงละ20 บาทจ้ะ อยู่ตลาด แรดิช ปูดอง แซ่บ เอาล่ะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ตำถั่วหมูกรอบ ตำถั่วนัวๆ เผ็ดๆ เนาะจ้ะ กินกับหมูกรอบ กรอบแน่บ่กรอบแน่ คุณแม่เฮ็ดให้แซ่บคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสวนลวด กินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย